ฮัลโหล
พี่จอยไหวไหวไหวจะเกินแล้วจะเกินแล้วชิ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 ว
ร้อยหนึ่ง
ไอ้เหี้ยคุยโดนตะกอร้อย
ร้อยหนึ่ง
ก็ได้ละก็ได้ละก็ได้ละมามาพอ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  ไม่กูโดนเรื่อยๆถ้าอย่างเงี้ย
อยู่แล้วผมมือไม่อยากอุ้ม เฮ้ยกูกูกูเกมพี่เปานะ
จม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 กดแล้วกดแล้วกดแล้วดับดับ หล่นแล้วครับหล่นแล้วครับ
โดนจิกหัวโดนนกจิกหัว
อีกมือหรือเปล่าครับ
นี่คะเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรคะ
หนึ่งสามแปดหนึ่งครับหนึ่งสามแปดหนึ่งครับหนึ่งสามแปดหนึ่ง
เบอร์โทรเบอร์อะไรคะ
หนึ่งสามแปดหนึ่งครับ
หนึ่งสองแปดหนึ่งเบอร์ยี่สิบครับ
ถ้ามาดักอีกก็ต้องบอกตำรวจว่าจะเผาสุดท้ายก็ต้องลงน้ำเพราะมันจะไล่เยอะ แล้วแล้วรถกูกำกำแชทมึงก็ต้องทำใจนะ ว่ารถกูกำจัด get feel วะ รถกูก็ อาร์ เอส เอ็กซ์ ยังไงก็ต้องหนีลงน้ำอะ สุดเลยเฮียแม่งดักได้
น้องอยู่เปล่า
อยู่ครับ
ไม่ใช่ไปเดี๋ยวว่าน้องน้องน้องในสนอ
สภาสภาดูนี่กันแหละผมพาสภาไปดูตรงนี้ครับสภาดูนี่ครับ
แน่แน่แน่
ตำรวจอยากจะพาวนะครับจะพาวรถนะครับ
ครับครับ
โอ้ยเยอะเยอะวะเยอะวะ
หาเพื่อนอยู่รอบนอกอยู่นะ
หาเพื่อนไปหา
กูรอละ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  ยาฮู
มาเติมไฟหน่อยพี่พี่เปามาเติมไฟหน่อย
อยู่ไหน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 
พี่ชายเร็วๆ
เสาสามพี่เสาสาม
โอเคโอเค
รอบนอกอยู่นะ
กลับไปกลับไปได้แล้วกลับไปได้แล้ว
เสาสามโอเค ไหนว่าเสาสามแม่งเนี่ย
มึงอยู่ไหนแมึงอยู่ไหนไม่จ่อยไม่ใจเฮียแกกากคุยอะไรมึง
ดันมาเด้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 
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยคุยอะไร
นะกูจะได้ตามตัวหลุดเพื่อนนะ
เป็นป้า
ใช่ไหมเพื่อนก่อนเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนดิ
คุยอะไรมึงประเมินดีๆไหวคือไม่ไหว
มาพี่ก็รีบมาก่อน ไอ้ไอ้พี่ฟ้าละพังพี่ฟ้าละพังกูยิง
ไหวปัญญาอ่อน
แล้วละพังแล้วเอาดิเฮีย
ชุบดิชุบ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 
ฮัลโหลพี่เปาพี่พาผมไปหน่อย
มาจ่อยมาจ่อยมาจ่อยมา
พี่ฟ้ากูยิงให้อยู่กูยิงกดให้อยู่พี่ฟ้าไม่เล่น
พี่จ่าส่งไปได้ปะ
เออพี่เปาพี่เปารับผมหน่อยครับ
มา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 
ไปพี่ไปทิ้งเลย
ฮัลโหลไอ้เครือเครือกูโดน อาร์ แปด เครือช่วยหน่อยเพื่อนหลังหลังหลังเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อย ตรงตรงตรงไฟเราอะ
กลับไปเติมป่ะกลับไปเติมป่ะกลับไปเติมป่ะ
ได้ได้พี่ได้ได้
จำจุดนะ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 
ไปพี่ตัวคอด้วยคนเนี้ยฮังเล
เอาเลยคนคนเก่าคนคุยเก่านะ
จริงเหรอใช่เหรอพี่
หยอกเล่นใช่ใช่ใช่แหละใช่แหละ
อุ้ย
ไปลงไป
คุณแผนจัดคุณแผน
พี่หนักนะเพื่อนเราเห็นไหมนะไอ้เขือยิงมาหน่อย
ฮัลโหลพี่
ตกตกตกปืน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 ตก
ยิงมาดิยิงมาดิพี่ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ
ใช่ดีผมหมดแล้วนะพี่อันท้ายแล้ว
โอ้ตายอยู่แล้วยังเพื่อนตายอยู่แล้วควาย
ใจเย็นพี่เปา
ไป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 
พี่เจ้าเกิดนะพี่เจ้าเกิดร้อยพี่เจ้าเกิดแล้วไอ้เหี้ยกันแหละเดี๋ยวพี่เจ้า
ไปไปไปเอาตรงนี้ก่อน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พี่เปาเลยพี่พี่เปาคาตีนเลย
ฮัลโหลพี่จอยจะเกิดแล้วจะเกิดแล้วจะเกิดแล้วชิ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 ว
ไอ้เหี้ย
ร้อยหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเฮ้ย
ไอ้เหี้ยคุยโดนตะกอร้อย
ร้อยหนึ่งเฮ้ย
พอก็ได้ละก็ได้ละก็ได้ละมามาพอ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 
ไอ้เหี้ยแกกระจอก
มาคนนึงคือมาคนนึงเปลซบเปลซบ
มาไม่ได้ตลอดนะไอ้เหี้ย
ไอ้เอาดิเหี้ยขยะเหมือนมึงเก่งมากไอ้เหี้ยแก๊งฮิโรชัยสัตว์เหี้ยกาไอ้กระจอกไอ้เหี้ยสายร้องอยู่ไหนวะไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเพชรอยู่เลยควายอยากจะเทียบวัฒนา
ไอ้มีศพมีไฟไม่ว่างปะ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์อยู่ไหนแบงค์อยู่บ้านแบงค์อยู่บ้าน
เฮ้ยพาพาพา
เว้ยเหี้ยตกกลาง
อย่าเพิ่ง
วาย
ไอ้จอยอยู่ไหนวะไอ้จอยขึ้นรถมาดิ
มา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 ห่อได้เลยป่ะ
พาวหน่อยได้ป่ะ
เว้ยรถ
เอ้ยรีบรีบพาแล้วรีบรีบรีบนะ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 ขอห่อด้วยขอห่อด้วยรีบนะรีบนะรีบนะเจ็ดทีนะ
พี่เปาพาพาหน่อยได้ไหมครับ
ไปดิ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 
พี่เปาไม่มีห่อใช่ไหมเดี๋ยวไปเอา
ไม่มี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 
พี่พี่พาผมมีห่อ
ศพมามา
เฮ้ยฮัลโหลมีศพมี
เสาสี่ตรงเนินเสาสี่ตรงเนินเสาสี่เนินเสาสี่มาหน่อยเนินเสาสี่มีตรงนึง
ไอ้เฮ้ยฟังกูอย่านัวอย่านัว
กูไม่มีกล่องซ่อมไม่มีอะไรเลยเนี่ยไอ้นัท
เออผมมีกล่องซ่อมให้พี่เปาเลยครับ
ไอ้ละไอ้ละไอ้ละ
เปาเลยครับเปาเลย
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
ข้างหลังมาเอามาเอา
พี่ไปผมเหรอพี่
ไปดิไปดิอุ้มสองเลยเหรอ
ชิวๆพี่คิดมาก
แต่สะพานหลุย
กูได้กูได้สายร้องมา
อันหลุยมีกี่ศพแรงกำลังไป
พี่จอดจอดบนเขาซ่อมรถก่อน
บัส
พี่จอดบนเขาซ้ายมือเราซ่อมรถก่อนไหม
ไอ้ละ
พี่จอดบนเขาซ้ายมือซ่อมรถก่อนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูไปเผามึงจะไปเผาอยู่แล้วไม่ใช่หรอเผาไกลแล้วเผาไกลแล้ว
เดียวผมเลยกัน
ไอ้ละน้อง
ไปคันเดียวผมเลยกันพี่
อ่าได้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 
มีศพเหลือไหมไม่มีใช่ไหม
อ่างั้นผมอุ้มสามเลยนะเอาไง
บ้า
ข้างหน้าเนี่ย
เอ็ม ซี เฮียตอนนี้เนี่ยสัตว์
ห่อนะพี่ถ้าไม่ห่อไม่ทันนะเนี่ยพี่สามเก้า
ไม่ไม่รีบออกรีบออก
มาให้เปาพี่ถึงห่อเลยพี่
กูไปกับมึงก็ได้ปะไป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 
ได้ครับได้ได้